หน่วยความเป็นเลิศทางการวิจัยและพัฒนาด้านอณูชีววิทยาทางพืช หน่วยความเป็นเลิศทางการวิจัยและพัฒนาด้านอณูชีววิทยาทางพืช โดยการรวมกลุ่มของอาจารย์และบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านอณูชีววิทยาและเทคโนโลยีชีวภาพทางพืช เพื่อสร้างและพัฒนาองค์ความรู้ด้านอณูชีววิทยาและพันธุศาสตร์ทางพืช โดยเป็นแหล่งที่ให้บริการวิชาการแก่หน่วยงานวิจัยของรัฐ เอกชน สถาบันการศึกษา ชุมชน และสังคม ตลอดจนการถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านอณูชีววิทยาและพันธุศาสตร์ทางพืช สู่สาธารณะ พร้อมทั้งสนับสนุนและพัฒนาการเรียนการสอนในระดับปริญญาตรีและบัณฑิตศึกษา และเป็นแหล่งเรียนรู้ในการทำงานวิจัยของนักศึกษาและผู้ที่สนใจทั้งภายในและภายนอกมหาวิทยาลัย ควบคู่ไปกับการพัฒนาความร่วมมือด้านอณูชีววิทยาและพันธุศาสตร์ทางพืช กับสถาบันเครือข่ายภาครัฐและเอกชน ปัจจุบันมีอาจารย์ ดอกเตอร์รัฐพร จันเดช อาจารย์ประจำหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาเทคโนโลยีชีวภาพ เป็นหัวหน้าหน่วย และมีสมาชิกของหน่วยจำนวนสองคน ได้แก่ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ปรวี กาญจนประโชติ อาจารย์ประจำหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาเทคโนโลยีชีวภาพ และดอกเตอร์นิชมน ธรรมรักษ์ นักวิทยาศาสตร์ งานบริการวิชาการและวิจัย สำนักงานคณบดีคณะวิทยาศาสตร์
สำหรับหน่วยของเรานี้เนี่ยมีวัตถุประสงค์ที่จะทำการวิจัยและพัฒนาองค์ความรู้ทางด้านอณูชีววิทยาทางพืชนะครับโดยหวังว่าจะเป็นแหล่งการเรียนรู้สำหรับชุมชนนะครับสถาบันการศึกษา ทั้งภายในและภายนอกมหาวิทยาลัยตลอดจนนะครับเราคาดหวังว่าจะนำองค์ความรู้ที่เกิดขึ้นจากหน่วยของเรานี้เนี่ยเผยแพร่สู่สาธารณะให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับโดยทั้งนี้เนี่ยทางหน่วยของเราได้มีการสนับสนุนการเรียนการสอนควบคู่ไปกับการทำงานวิจัยร่วมกับหน่วยงาน ของรัฐและก็ภาคเอกชนนะครับโดย ในส่วนของหน่วยงานของรัฐเนี่ยในขณะนี้ในหน่วยของเราเนี่ยได้มีการทำงานวิจัยร่วมกับ โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ ได้มีความร่วมมือร่วมกับ ศูนย์การศึกษาพัฒนาห้วยฮ่องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับและในล่าสุดนี้เนี่ยเราได้มีความร่วมมือกับภาคเอกชนได้แก่บริษัทน้ำตาลมิตรผลจำกัดเพื่อที่จะพัฒนาองค์ความรู้ที่เกี่ยวกับอ้อยนะครับโดยเรามีการพัฒนา สายพันธุ์อ้อยโดยอาศัยความรู้ทางด้านอณูชีววิทยาทางพืชนะครับทั้งนี้หน่วยของเราคาดหวังว่าในอนาคตเราจะมีสมาชิก นะครับโดยมีผู้เชี่ยวชาญจาก หลายๆหลายๆแหล่งเนี่ยมาทำงานวิจัยร่วมกันเพื่อพัฒนางานวิจัยให้มีประโยชน์ต่อสังคมต่อไปครับ
หน่วยความเป็นเลิศทางการวิจัยและพัฒนาด้านอณูชีววิทยาทางพืช มีการดำเนินงานวิจัยจากองค์ความรู้พื้นฐานด้านอณูชีววิทยาและชีววิทยาโมเลกุลทางพืช เพื่อแก้ปัญหาในทางการเกษตรเกี่ยวกับสายพันธุ์พืชและการตรวจสอบสารสำคัญในพืชให้แก่เกษตรกรและกลุ่มวิสาหกิจต่างๆ ตลอดจนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาพันธุ์พืช เช่น การดำเนินงานและเป็นที่ปรึกษาในการศึกษาข้อมูลเชิงลึกในระดับพันธุกรรมของทรัพยากรชีวภาพในระดับชุมชน ซึ่งเป็นการจำแนกสายพันธุ์ของมะปี๊ดซึ่งรวบรวมไว้ในไบโอแบงก์ของวิสาหกิจชุมชนชีวภาพ ตำบลวันยาว จังหวัดจันทบุรี นอกจากนี้ยังมีการตรวจสอบสารสำคัญในเห็ดและให้คำปรึกษาในการพัฒนาผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางบำรุงผิวให้กับศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริซึ่งได้รับความสนใจจากผู้บริโภคเพิ่มมากขึ้น นอกจากนี้ยังเป็นหน่วยงานวิจัยที่ร่วมสนับสนุนการให้บริการวิชาการตลอดจนการถ่ายทอดเทคโนโลยีทางด้านอณูชีววิทยาและชีววิทยาโมเลกุลของพืชให้แก่หน่วยงานวิจัยของรัฐและเอกชน สถาบันการศึกษา ชุมชน และสังคม ผ่านกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการ และเป็นวิทยากรในงานประชุมวิชาการ การอนุรักษ์และใช้ประโยชน์ทรัพยากรชีวภาพในระดับชุมชน ซึ่งจัดโดยสำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจจากฐานชีวภาพ รวมทั้งมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการ และค่ายวิทยาศาสตร์ให้กับนักเรียนและประชาชนที่สนใจ เช่น การจัดโครงการพัฒนาองค์ความรู้และความเชี่ยวชาญทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หัวข้อเรื่อง เรียนรู้วิทยาศาสตร์อาหารสมัยใหม่ ให้กับนักเรียนระดับมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนดาราวิทยาลัย จังหวัดเชียงใหม่ และร่วมจัดกิจกรรมปฏิบัติการ ตะลุยโลกสีเขียว ในการจัดซัมเมอร์แคมป์ สองพันยี่สิบสี่